ตกหลุมรักกันทั้งวงการ เต้าก้อนน้องเนลลี่ ลูกสาวของนาตาลี เดวิด แก้มกลมชวนฟัด เวลาเดินเร็วมากๆ เพราะตอนนี้น้องเนลลี่นารา ลูกสาวคนที่2ของอดีตนางเอกนาตาลี เดวิด ก็อายุครบ 4 สัปดาห์แล้ว หลังลืมตาดูโลกเมื่อวันที่ 2 มกราคมที่ผ่านมา สุขภาพแข็งแรงปลอดภัย แก้มจ้ำม่ำน่ารักน่าฟัดมากยิ่งภาพล่าสุดที่แม่นาตาลีได้โพสต์ผ่านทางอินสตาแกรมพร้อมระบุข้อความว่าก้อนกลมๆ ทำเอาเพื่อนๆดาราและพี่ๆแฟนคลับต่างใจละลาย ตกหลุมรักหนูน้อยแก้มซาลาเปาชวนหมั่นเคี้ยวเสียจริงๆ